ไปตรงนู้นอ่ะมุมนู้นอ่ะ
ได้ค่ะได้มา โอเค นี่แหละนี่แหละตรงไหนโอเค
บอลจะได้เห็นบรรยากาศ
ขอเช็คอินอีกหนึ่งรอบนะคะยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะสู่นครปฐมของเราค่ะวันนี้นะคะมีนครปฐม
อันนี้ที่ไหนครับ มาที่ไหนเอ่ย
ศูนย์ชุมชนบ้านเอื้ออาทรท่าตำหนักนะคะแต่ว่าเป็นชมรมผู้ปกครองคนพิการทางสติปัญญาจังหวัดนครปฐมวันนี้เปิดบ้านต้อนรับสมาชิกเครือข่ายนำโดยท่านนายกของเรานะคะท่านสุชาติโอวาทวรรณสกุลนะคะวันนี้นำลูกทีมของเราทั่วทั้งประเทศไทย
นครปฐม เมื่อเช้าแวะไปนนทบุรี
เป็นอย่างไรบ้าง
โอ้ดีมากเลยแล้วก็ทุกคนได้เห็นภาพที่ชัดเจนอันนี้ก็เป็นจุดที่2เนาะที่เราได้มาเรียนรู้ของศูนย์บริการของ
เราเริ่มจากมาจากสมาคมมานนท์แล้วก็มา
นนท์แล้วมา จุดที่3 นะนครปฐม
จุดที่ 3 ค่ะ
ซึ่งอันนี้ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะที่ทุกคนได้มาเห็นความก้าวหน้าไม่ว่าจะเป็นเรื่องการจ้างงานจากบริษัทต่างๆนะครับแล้วก็มีผลิตภัณฑ์อะไรบ้าง
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ ผลิตภัณฑ์ของเรานะคะเป็นต้นทุนที่เรามีเนื่องจากเราเป็นผู้ปกครองคนพิการทางสติปัญญาที่ไม่ได้มีโอกาสที่จะต้องออกไปข้างนอกเพราะฉะนั้นเราจะฝึกฝนจากต้นทุนด้วยการฝึกอาชีพนะคะทำเป็นทำได้ทำขายเรารับซื้อแล้วก็เพราะว่าเราได้รับการจ้างงานจากโอกาสจากเซ็นทรัลนะคะบริษัทฟูจินะคะที่ดูแลเรานะคะแล้วก็ต่อยอดให้เรารู้จักขณะเดียวกันเราก็ต้องคิดว่า เมื่อเราได้รับโอกาสแล้วเราต้องมาสร้างพัฒนาฝีมือยกศักยภาพของคนของเราให้รองรับการจ้างงาน
วันนี้คึกคักมากเลย
เต็มเลยค่ะ
ตอนนี้กำลังทำอะไรกันอยู่
เอาตอนนี้นะคะกำลังเช็คอินด้วยการเล่นเกมฝึกทักษะในการสร้างความสัมพันธ์นะคะ
เล่นเกมด้วย แล้วก็จะมีคำถาม 10 คำถามเกี่ยวกับเรื่อง
มีคำถาม10 คำถามนะคะ
สิทธิของคนพิการ
สิทธิการจ้างงานการเขียนโครงทำอย่างไรโครงถึงจะเข้มแข็งและแข็งแรงต่อยอดไปได้ในอนาคต
ในรถในระหว่างเดินทาง
ใช่ในระหว่างการเดินทางนะคะ
เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในหน่อย
ส่วน ได้เชิญค่ะเชิญค่ะมา เชิญเลยค่ะ อันนี้นะคะเป็นของเรานะคะขายดิบขายดีมากเลยค่ะแหนมสด <laughs> ขายแหนมสดนะคะมีแล้วก็มีผลไม้ด้วยนะคะมีผลไม้ด้วยนะคะก็ ค่ะเชิญค่ะ ขอกินสตอไม่ทันไม่เอาสตอมาฝากไม่มี โอเค นะคะทางนี้เป็นด้านงานฝีมือค่ะนะคะเป็นงาน handmade นะคะอันนี้เป็นตุ๊กตาเป็นชงเป็นช้างนะคะ เป็นช้างเป็นงานฝีมือจากการโครงการแม่ไก่ฟักไข่ทองคำค่ะพี่บอล นะคะ อวดได้เลยค่ะสนใจสอบถามรายละเอียดการทำงานและหรือ การจ้างงานนะสอบถาม ได้หรือว่าเข้าที่เพจสมาคมนะคะแอดมาได้เลยนะคะสอบถาม อย่างทุกเรื่องจบที่เราค่ะ ขอบคุณค่ะพี่บอล
ให้
แม่คนสวยใช่
อันนี้ชุดใหม่ได้ยังไม่ได้
เวลาเดินอยู่นะเวลาเดินอยู่นะ ตอนนี้เวลาเดินอยู่เวลาเดินอยู่ ห้ามเอาไปปนกันนะห้ามเอาตัวต่อไปปนกันนะ ใครยังไม่ได้เกมรอก่อนนะครับมีใครยังไม่ได้เกมไหม โอเคเดี๋ยวรอแป๊บนะครับรอแป๊บนะ ไม่ถูกนะยังไม่ถูกแสดงว่ามีบางอย่างเหยียบมาแล้ว ตอนนี้ผ่านไปแล้ว2 นาที 30 วิ
ไปเดินถามหมดใครยังไม่ได้
รอนะก็รอ ยังไม่ได้ยังไม่ได้ ไม่ได้ยังไม่ได้ โอเค เวลายังเดิน โอเคครับผ่านมาแล้ว3 นาที ให้ดูตัวอย่างได้โอเคให้ดูตัวอย่างได้ครับตอนนี้
ดูตัวอย่างได้เลย เหลือ2 นาทีสุดท้ายนะครับ
เหลือเวลาอีก2 นาทีทำไม่สำเร็จเราจะหักคะแนนตามตัวต่อที่เหลือนะครับถ้ารื้อตามตัวอย่างอาจจะไม่ทันบอกอย่างนี้นะ ถ้ารื้อตามตัวอย่างอาจจะไม่ทันนะ โอเคถ้ารื้อตามตัวอย่างอาจไม่ทันนะครับ
คุณพ่อ
เหลือเวลาอีก
มาใหม่ใช่ไหมครับ ไอ้ข้อสอบตัวเก่าส่งนะครับ
เอาตามตัวอย่าง
ข้อสอบเก่าส่งไปแล้วนี่ไงส่งตัวข้อสอบ ตัวที่ทำมาส่งแล้วใช่ไหม
ยัง
ยังไม่ได้ทำอ๋อไม่เป็นไรครับเดี๋ยวส่งเสร็จตอนไหนก็ส่งข้างหน้าก็ได้
ไม่ได้ทำเลย ใช่ใช่ใช่ครับใช่ครับ
อันนี้ตัวใหม่อันนี้คันเดียวใช่ไหมครับ
อ่าคันเดียวกัน
คันเดียวกันทำไปเดียวก็ได้ทำด้วยกัน
เอาแล้วจุดที่หนึ่งคันเดียวกันกับใบเดียวอะ
มาด้วยกันอย่าทะเลาะกัน
ตัวจุดที่หนึ่ง เขาให้มาสองไหมนี่รถบุรีมาให้มาสอง
ให้มาสองคือ
เอาละเอาละ
มี ไปปาจีนมาด้วย
อ๋อ30 วินาทีสุดท้ายครับเหลือตัวต่อเท่าไหร่เราคะแนนเท่านั้นนะตอนนี้ต้องเรียงแล้ว ต้องเรียงด้วยกันค่ะ ครับตัวนี้ครับ ไม่จำเป็นต้องเรียงแล้ว
ไหนอ่างหนูไปไหนมา
คะแนนตามตัวต่อที่เหลือครับ
ฮะ
15 วินาทีสุดท้ายเอาละ15
ของมาไหนมา
วิ15 วิเหลือเท่าไหร่หักเท่านั้นเหลือเท่าไหร่หักเท่านั้น10 วินาทีสุดท้าย10เหลือเท่าไหร่หักเท่านั้น 9
เลิกแล้วหมดแล้ว
8 7 6 5 4 3 2 1เหลือเท่าไหร่หักคะแนนเท่านั้นนะรีบใส่ให้โอกาสใส่ตอนนี้ให้หมดมือ ใส่ให้หมดมือตอนนี้เหลือเท่าไหร่หักคะแนนเท่านั้นใส่ให้หมดมือ ใส่ให้หมดมือถ้าวางไม่ได้ก็วางไว้ข้างบน 0.1 0.9 0.2 0.3 0.4 0.5 0.6 0.7 0.8 0.9หมดเวลาโอเคอันนี้ ครับขอไปลงคะแนนด้วย ครับ
พี่วันชัยอย่าทิ้งผมไม่มาด้วยกันจะไม่ได้ด้วยกันเนี่ย
ใครยังไม่ได้คะแนนครับเชิญครับ อันนี้เพิ่มมาใหม่เนาะ อันนี้ของใหม่นะครับ ของใหม่นะ
ชื่ออะไรครับ รู้จักไหมรู้จักไหมคนนี้ชื่ออะไร รู้จักไหม
ถ้าตัวน้องคุยได้เอาเรียบร้อย
พอเขาว่าให้มันเหลือเท่าไหร่เราถึงจะไม่ได้คะแนน
โอเคครับ เดี๋ยวเรา
ก็ก้มมาที่พี่เสิร์ช แล้วก็ก้มมาสิพี่ มายืนดูทำไม มันจะได้เหลือน้อย
เดี๋ยว คนที่จะเล่นเกมนะครับ โอเคไม่ได้เล่นเดี๋ยวก่อนเราไม่ได้เล่น เดี๋ยวฟังสัญญาณ ถ้าพร้อมแล้วครับฝั่งนี้ถ้าพร้อมแล้ว3เรียงให้เต็ม
เดี๋ยวผมไปให้อาจารย์
อ๋อได้โอ้สวัสดีครับสวัสดีสวัสดี โอเคครับ พร้อมแล้วนะครับ พร้อมยังเดี๋ยวเรามาสัญญาณก่อน
ใครยังไม่ได้ครับ
จะจับเวลา
พี่นับพี่สักทีสิ
อันนี้หมดแล้วครับนับหมดเวลานานแล้วนี่
ก็หมดแล้วแหละ
ครับ อันนี้ได้คะแนนครับ
จะเสิร์ฟไปคะแนนแล้วนะ
ทางไหนยังไม่ได้เล่นเกมเชิญฝั่งนี้ครับ เชิญมาฝั่งนี้
ไวๆหน่อยพี่
ไหนยังไม่ได้เล่นเกมเชิญฝั่งนี้ครับ ถ้าดูตัวอย่าง
แม่ปานเล่นครบ
แต่ถ้าไม่ดูจะมีรางวัลให้ทำสำเร็จไปดูหรือไม่ดู ดูไหม
ไปแม่กุ้งไป
ดูนะดูจะไม่ได้รางวัล เราไม่ดู
คนเรางอแงแล้ว
ไปกลับไป ไม่ดูโอเค ดูให้เต็มนะให้เต็มกระดานให้เต็มกระดาน โอเค ภายใน5 นาทีถ้าทำได้เดี๋ยวมีรางวัลให้ ด้วย ไม่ให้ดูนะต้องไม่ดูนะเดี๋ยวคะแนนต้องไม่ดู โอเค เอาละครับ คุณแม่ได้คำถามหรือยัง ได้แล้วนะ โอเค
ไม่ใช่
เอาละครับ เรียงให้เต็มเรียงให้เต็ม ใครยังไม่ได้เล่นเกมครับมีใครมาใหม่ไหมครับเชิญฝั่งนี้นะ
ก็ไม่เป็นไรถ้าหาเจอในรถก็เดี๋ยวค่อยผสมแล้วผสม
โอเค ตอนนี้เวลาผ่านไปแล้ว1นาที39วิครับเอาละ1นาที39วิ139 139
สะสมคะแนนเดี๋ยวไปรับคะแนนรางวัลเนี่ย
เอาละเอาละ นะครับตอนนี้เวลายังเดินอยู่เวลายังเดินอยู่
อันนี้ก็ส่งทำเสร็จก็ส่ง ตรงไหนก็ส่งตรงนั้น
โอเค ต้องมีด้วยคนสองคน
เดี๋ยวก่อน อันนี้ตัวเก่า นี่ตัวใหม่ นี่ตัวใหม่
เอาละครับ เวลาเดินอยู่นะฮะตอนนี้เวลาเดินอยู่
โอ้พี่ติดไปไหมดูดิ มาจากสมาคมแล้วก็จุดฟุตบอลมาแล้วอ่ะครบไหมคะเนี่ย พี่คะ
โอเค อันนี้มาด้วยกันใช่ไหมฮะโอเค อะไรนะฮะ